มหนูคร
พานาตาเป็นยังัไงมาแล้วบ่ท่า
บ
มาถึงนานแล้ว
ใครอุ้มหนูยายรองบ่
เฮ้
ดูมอง
ยายรองอุ้มบ่
อิบรอเลยมัดสัตนาคน
ไอ้
ยิ้มกันเจย
เย้
ฮะ
ใครอุ้มหนู
มัดสัตนาคน
หน้าแปลกอีกแล้ว
ใครอุ้ม
ฮะ มัดสัตนาฮะปากเหมือนใครฮะเนื่องในโอ้ยยายยายกิสเบียดอันนี้ครับตึกเดา
หืม
เนี่ยจีบิดเหรอโอ้ยอย่าอุ้มอย่าอุ้มมันได้
โอ้ โห
อาตังเสยเฮ้ยค่ะ
มันมือเปียกพัดเต้
ลิกยอน
ป้าเน่
น้ำท่วมแล้ว
ป้า
ตั้งแต่
บรอละเนี่ย
เออ
ที่เรที่สุด
เออฮะ
อากล้องปิงอ้อบอก
อีมือปกกีละอี
บานปิงออก ต่อบานปิงตรง
อปิปิ
ช่วงประตู ช่วงหน้าประตู
ตุนาตู้บอก
ครับ
น่าต่อมาพัง
โนโน
เราอยู่กินโน้นดูเล่นเกม
มือตื้ออ้อยถอยเนี่ย
เฮ้ย
หืม
มือตื้ออ้อยถอยมันแบบนี้
อาตาเอ
โอ้อะอีอี
ไม่จะบอกวัดลบอ้อยโปน
อาตาเอ
ยังไม่ยอเตอเลย
นาทีเด้อ
อาตาเอ
ฮะ
อาตาเอ
เออเย็นเย็นเย็น
นั่นนะใครอุ้มหนู
ตัวไอ้เยรินน่ะบุญประ
ใครอุ้มหนูครับยายลองอุ้มเหรอ
ไงดับไงมัน อือฮึอือฮึสัตว์จะโดนเนี่ยสัตว์เอาไว้ไป
ยายลองเหรอ ยายลองอุ้มหนูเหรอ
อือฮึ
ยายลูกลูกยายลูก
เออ
อือฮึ
อะ
ยายกับตาลูกมายายกับตาแหละ
อือฮึ อือฮึนี่รอเลย
ดูมอง
ยาย
ตรงไงเนี่ยมันยัง
แม้มือเกิน
ยายลองอุ้มหนู
เขาเขาหลับเองตอนแรกเขายังเรามอง
แบบเอ๊ะเดะซานมายก
เอ้ย
ไง เพราะว่า
อาจะเอ
บ้านชอบทุกเดือนอะ
มือรอเลยฮะ
ยังลาทุกทุกเดือนเลย
เต้น่ะมันน้องเดะในมายกท่าน
อะจุ๊บ
แม่
รับรับ
จุ๊บจุ๊บ
มอง
ไม่บอกพอ
เอกเอกไง
แม่ฮะ
มารับไว้น้องมารับป
เรา
อู้
ลื้มเดียการ
เฮ้อเดะมายกเต้า
อู้
จะเราชมจะนะแตงโม
จุ๊ยายรินน่ะก็ได้จ้ะ
ฮะ
ข้างได้ไงเนียงเจ้าเองไงกลัว
นานา
น้องฟองไงเลย
ยายซาลไงเอง
เลยไหม
ไม่ได้กินเลย
ฮะ
มันเกิด
นานาใครอุ้มหนูเนี่ย
เฮ้ยตอน
ยืนกันยะกับใบ
ไม่ใช่
ตอนตอนที่กลับมารอบแรกวันนั้นยาย
ยังกินงุยเดะเนี่ย
ก็กีกินนมเมื่อกี้จะนอนแล้วกีเคิบ
แม่ไม่สบายเลย
นี่
เคิมฮือฮือ
เพราะว่าเอามาไว้อาทิตย์สองอาทิตย์
ง่วงแล้วเย็นเย็นๆค่ะ
โอ้โหโอ้โหมันกินนมเด้
แม่ไม่สบายเลยไม่ได้นอนไง
เฮ้ยเหี่ยวแต่ยายเลย
กินอย่างอื้ออื้อ
นมแต่
รีบกลับมาสองสามวันอ่ะ
ฟ้ากินปรังไง
เหี่ยวแต่ยายเลยลูก
กินจะอึแล้วไปร้องกินจะ
เหี่ยว
ไม่ไม่ไม่
อึอาชี
เออเออใส่ยายแล้วลูก
เพราะว่ากลางคืนก็ต้องตื่นให้นมตลอดไง
อึใส่ร้อง
เออใส่ยายแล้วลูกเออเหี่ยวใส่ยายจริงด้วยว่ะเออดีว่ะ
เดี๋ยวเยอะสัตว์เต้า
ไป
เยี่ยวใส่เนียงแหละเฮีย
เหี่ยวใส่ยายลูกเออดีว่ะเจอพัดลมเหี่ยวใส่ยายเลย
ไอ้ยา
เออคนเจ็บแบบเนี้ย
เออ
ไอ้ยา
ยายยายลูกยาย
ไปร่าง
ฮะ
เอาออกเลยพี่ตั้มเพราะว่ามัน
กิติดกล้องนั่นน่ะ
แม่น
แดง
กิมองกล้องตลอด
อันนี้เอาผ้านี่ไปรอง
อือฮึ
อ่า ให้ดูให้ยายดูเจียว
นอนน้อย
ไอเที่ยวรอแล้วนะ
อ่ายายเอาผ้านี่รองอะไร
นอนน้อย เอ๊ะ
มันเคเฮยเนี่ย
สองเดือนอ่ะ
นอนน้อย
โอ้ ต้องเดือนทมเหรอฮะ
สองเดือนนี่
แม่น
สองเดือนเอง
สองเดือนแล้วเนี่ย
ดูสิสองเดือน
ทมแล้วแน่ฮะ
กินใจฟัง
โอ้
ไอ้ยะ
บ่บงน้อยเคยจะน่าเต้นเนาะ
เอ้ยไอ้
กิจนิ่งละถ้าเกิดจะน่านาตา
พี่น้อยน่ะ เสื้อที่เขาให้ไปสองชุดน่ะ
ไอ้
ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้ที่พรซื้อให้
แน่น ไอ้
แน่น
แน่นแล้วอ่ะ ไม่ได้ใส่ให้แล้ว
พอพอแน่นแน่นผัว
ไอ้ง่วงนอนแล้ว
เผื่อบ้างเนาะ
อืม
ก็ตอนแรกพอดีนะเพราะเขาตัวเล็ก
อือหือ อือหือบรอเลยฮะ
พอดี
อีตุ้ยแน่เฮ้ย
พี่พรก็บอกเนี่ย
ดูนะ
เด็กอย่างเงี้ยต้องใส่แค่นี้แหละเขาว่า
ไม่เยอะเตอเลย
พอตอนเนี้ยนะ
เป็นยายลูกยายอยู่กับยาย
น่าถ้าดอกตึงเฮิมโซอันนี้
อ๋อช่วงเนาะบัด
น้อยกี่ท่า
เด็กอย่างนั้นแหละแม่
อืม
ช่วงเด็กๆอ่ะ
ช่วงช่วงเดือนแรกอะเวลาอย่างนี้แหละครับ
โอกินหลังลั่วแน่
ไอ้ลูกลูกของพี่เอน่ะ
เนี่ย
ที่คลอดหลังไหมน่ะ
อุตส่าห์
อืม
เขาเป็น